สวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ iimnayy ครับ คลิปวิดีโอนี้เราอยู่กับ summonerswar Sky Arena นะครับ กับบาลานซ์แพทประจำเดือนกุมภาจะมีตัวอะไรที่ถูก nerf และ buff ขึ้นมา อินทราไฟที่หลายคนเนี่ยบ่นแบบโอดครวญเลยนะ แบบร้องกันละงม ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ดาวเงินยันดาวแดง ทุกคนต่างบ่นกันว่าโอ้โห nerf มาสักที อ่ะวันนี้เดี๋ยวเราจะไปดูบาลานซ์แพทกันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วฝากกดไลค์กดติดตามแล้วไปรับชมได้เลยครับ มาเริ่มที่ตัวแรกนะครับ ตัวแรกเนี่ยโกโจซาโตรุธาตุแสงเนาะ skill ที่ปรับเป็น skill สามนะครับ เปลี่ยนค่าตัวเลข หากพรรคพวกติดเอฟเฟกต์ลดพลังตอนที่ skill อยู่ในช่วง cooldown เกจโจมตีของตนจะเพิ่มขึ้นทีละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลดเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สูงสุด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อไปอินทราไฟพระเอกของเรานั่นเองนะฮะ ก็ skill ที่โดนปรับเนี่ยเป็น skill ติดตัวเนาะเปลี่ยนค่าตัวเลขเหมือนกันนะครับ ของเก่าเนี่ยหลังจากโจมตีจะใช้ skill โจมตีอีกครั้งโดยปริมาณความเสียหายลดลงครึ่งหนึ่ง และมีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเก่านะครับ ปรับเป็นเหลือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะที่จะทำให้ศัตรู ติดใบ้หนึ่ง turn แล้วก็ขณะอยู่ในเทพสายฟ้าเนี่ยทุกครั้งที่โจมตีศัตรูใน turn ของตนจะลดเกจโจมตีของเก่า เขาจะลดเกจโจมตี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เปลี่ยนใหม่เหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ เท่ากับว่า โอกาสในการติดใบ้ จากร้อยเหลือ ยี่สิบห้า ลดเกจจาก สิบห้า เหลือ สิบ ต่อมา Arc Canter ธาตุไฟนะครับ skill ที่ปรับเป็น skill ติดตัว เพิ่มเอฟเฟกต์เนาะ ในภาวะร่างจักรกลจะมีภูมิคุ้มกันต่อการลดเกจโจมตี และความเสียหายที่ทำได้จะเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะ ต่อไป Arc Canter ธาตุน้ำไฟมืด เป็น skill ที่สอง เปลี่ยนเอฟเฟกต์นะครับ ของเดิมเนี่ย มีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้เป้าหมายที่ติดเอฟเฟกต์ลดพลังมึนงง เปลี่ยนใหม่เป็นดูดซับเกจโจมตีของศัตรูตัวที่มึนงงหลังจากโจมตี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อมา Arc Canter ธาตุมืดนะครับ skill ที่ปรับเป็น skill ติดตัว เพิ่มเอฟเฟกต์นะครับ หาก เอช พี ของตนเท่ากับหรือต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะสามารถใช้ skill ที่สองได้ ไม่ว่า skill จะอยู่ในช่วง cooldown หรือไม่ มังกรนักรบ น้ำลมแสง skill ที่ปรับจะเป็น skill ที่สอง เปลี่ยนเอฟเฟกต์นะครับ ของเดิมเนี่ย การโจมตีครั้งแรกจะขัดขวางการฟื้นฟู เอช พี เวลา สอง turn ส่วนการโจมตีครั้งที่สองจะดูดซับเกจโจมตี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เปลี่ยนใหม่ เป็นการโจมตีทั้งสองครั้งเนี่ยจะขัดขวางการฟื้นฟู เอช พี เป็นเวลา สอง turn แล้วก็ดูดซับเกจโจมตี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วย อ่ามาดูมังกรนักรบธาตุน้ำ skill ที่ปรับเป็น skill ที่สามเปลี่ยนค่าตัวเลขนะครับเพิ่มความเสียหายขึ้นประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ลดเกจโจมตี ของเก่าเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มให้เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มังกรนักรบธาตุลม skill สามเหมือนกัน เปลี่ยนค่าตัวเลข ลด เอช พี ของศัตรูที่ติดเอฟเฟกต์เสริมพลังที่ถูกปลดออก ลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเหลือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะมาดูมังกรนักรบธาตุแสงกันบ้าง skill ที่ปรับเป็น skill ติดตัวเปลี่ยนค่าตัวเลขเหมือนกันนะครับ หากได้รับเอฟเฟกต์ลดพลังยกเว้นเอฟเฟกต์อัมพาต ที่เคยติดไปแล้วอีกครั้งจะสะท้อนเอฟเฟกต์กลับไปยังผู้ร่ายและฟื้นฟู เอช พี ของตัวเองนะครับของเก่า ห้าเปอร์เซ็นต์ นะเปลี่ยนใหม่เป็นฟื้นฟู เอช พี ของตน สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะเราไปดูเทวทูตแฝดกันบ้างเนาะ ตัวแรกจะเป็นแฝดธาตุน้ำนะครับ skill ที่ปรับเป็น Focus Shot เป็น skill สามของ ของน้อง ลามาเอลหรือจูเดียนี่แหละผมไม่แน่ใจนะ อ่ะ skill Focus Shot นะครับเปลี่ยนค่าตัวเลข มีโอกาสของเก่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเปลี่ยนใหม่เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะลดพลังป้องกันเป็นเวลาสอง turn ต่อไปเทวทูตแฝดธาตุลม skill Charge Shot อ่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่า ของน้องซาดิเอลหรือของเซเลียนะครับ อ่ะเป็น skill Charge Shot เนาะเปลี่ยนค่าตัวเลขเหมือนกัน ของเก่าเนี่ยมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เปลี่ยนใหม่เป็นมีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะลดความเร็วในการโจมตีสอง turn อ่ะต่อไปดูแฝดมืดกันบ้าง แฝดมืดเนี่ยจะเป็น skill ที่สาม เปลี่ยนเอฟเฟกต์นะครับของเก่า ปลดเอฟเฟกต์ลดพลังของพรรคพวกเป้าหมายหนึ่งอันและเติมเกจโจมตีของพรรคพวกเป้าหมายจนเต็มนะครับเปลี่ยนใหม่ เป็นปลดเอฟเฟกต์ลดพลังของพรรคพวกเป้าหมายหนึ่งอันเหมือนเดิมเนาะ แล้วก็จากนั้นจะทำให้พรรคพวกตัวนั้นได้รับ turn ในทันที ก็จากเติมเกจจนเต็มเปลี่ยนใหม่เป็นได้เล่นเลยเนาะก็ถือว่าดีขึ้น อ่ะต่อมาฮาวาลังลมครับ skill ที่ปรับจะเป็น skill ที่สามเพิ่มเอฟเฟกต์ การโจมตีครั้งที่หกซึ่งเป็นครั้งสุดท้ายจะทำให้เป็นใบ้หนึ่ง turn ต่อไปพอลฟินิกไฟลมแสง skill ที่ปรับจะเป็น skill ที่สองเปลี่ยนค่าตัวเลขของเก่าเนี่ย การโจมตีปกติครั้งแรกมีโอกาสของเก่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนใหม่เป็นมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะร่ายเอฟเฟกต์ต้านทานไร้ผลเวลาสอง turn คาสมะจินทัดไฟ skill ที่ปรับเป็น skill ติดตัวนะครับ ก็เปลี่ยนค่าตัวเลขเหมือนกัน ของเก่ามีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนใหม่เป็นมีโอกาส แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะปลดเอฟเฟกต์เสริมพลังออกหนึ่งอัน ต่อมาคาซามะจินธาตุลม skill ที่ปรับเป็น skill ที่สาม เปลี่ยนค่าตัวเลขนะครับ การสร้างความเสียหายเพิ่มเติมตามสัดส่วนของความแตกต่างระหว่างพลังโจมตีของตนกับของศัตรูเป้าหมายเพิ่มขึ้นเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ลดเวลา cooldown ของ skill ลงหนึ่ง turn นะครับ จากของเก่าห้า turn ลดเหลือสี่ turn ถ้าอัพ skill เต็มก็น่าจะเหลือสาม turn เนาะ อ่ะต่อไปคาซามะจินธาตุน้ำธาตุมืด skill ที่ปรับจะเป็น skill ที่สอง เปลี่ยนเอฟเฟกต์นะครับของเดิมเนี่ยยิ่งสถานะ เอช พี ของศัตรูแย่ลงเท่าไหร่ ความเสียหายก็ยิ่งเพิ่มขึ้นเท่านั้น เปลี่ยนใหม่เป็นพลังโจมตีของตน จะเพิ่มขึ้นเป็นเวลาหนึ่ง turn หลังจากโจมตี ก็คือ buff ธาตุมืดนั่นแหละ กดสองก่อนแล้วค่อยกดสาม อ่ะต่อมาเรามาดูทันจิโร่กันบ้าง ทันจิโร่เนี่ย skill หนึ่งที่ปรับนะครับ ปรับทุกธาตุ เปลี่ยนเอฟเฟกต์นะครับ ของเดิมเนี่ยโจมตีศัตรูโดยมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะบล็อกไม่ให้ได้รับเอฟเฟกต์เสริมพลังเป็นเวลาสอง turn เปลี่ยนใหม่เป็นโจมตีศัตรูโดยมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเพิ่มโอกาสในการโจมตีฉลับเป็นเวลาสอง turn นะครับ อ่ะต่อมาทันจิโร่ธาตุไฟ skill ที่ปรับเป็น skill ที่สาม เปลี่ยนเอฟเฟกต์นะครับ หาก skill ที่สามเนี่ยอยู่ในช่วง cooldown ของเก่าเนี่ย เอฟเฟกต์ลดเกจโจมตีที่ตนได้รับจากศัตรูจะลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เปลี่ยนใหม่เป็นการโจมตีของตนจะไม่มีวันฉลับ ต่อมาทันจิโร่ธาตุลม เปลี่ยนเอฟเฟกต์นะครับ ของเก่าเนี่ยโจมตีศัตรูทุกตัว จากนั้นตนจะอยู่ในสภาวะ threat ในช่วงที่ศัตรูใช้ skill เป้าหมายเดี่ยวโจมตี สาม ครั้ง และได้รับภูมิคุ้มกันต่อเอฟเฟกต์ลดพลังเป็นเวลาหนึ่ง turn นอกจากนี้หากศัตรูโจมตีตอนที่ skill ที่สามของเขาเนี่ยอยู่ในช่วง cooldown จะเพิ่มพลังโจมตีขึ้นเป็นเวลาหนึ่ง turn นะครับ เปลี่ยนใหม่ เป็นโจมตีศัตรูทุกตัว จากนั้นจะเพิ่มความเร็วในการโจมตีและมอบภูมิคุ้มกันให้ตนเองเป็นเวลาสอง turn นอกจากนี้หากถูกศัตรูโจมตีตอนที่ skill ที่สามอยู่ในช่วงเวลา cooldown เกจโจมตีของตนจะเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะเรามาดูอิโนสุเกะกันบ้าง ตัวแรกจะเป็นอิโนสุเกะธาตุไฟเนาะ skill ที่ปรับจะเป็น skill ติดตัวนะครับ เปลี่ยนเอฟเฟกต์แล้วก็ค่าตัวเลข ของเก่าเนี่ยลดโอกาสที่ตนจะติดเอฟเฟกต์ลดพลังลง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และลดระยะเวลาของเอฟเฟกต์ลงหนึ่ง turn เอฟเฟกต์นี้จะไม่ทำงานซ้อนทับกับเอฟเฟกต์อื่นที่คล้ายคลึงกัน และระยะเวลาของเอฟเฟกต์ลดพลังจะไม่ลดลงต่ำกว่าหนึ่ง turn นอกจากนี้เมื่อเริ่ม turn ของตนจะฟื้นฟู เอช พี ของตน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเอฟเฟกต์อัตโนมัติ เปลี่ยนใหม่เป็นลดโอกาสที่ตนจะติดเอฟเฟกต์ลดพลังลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอฟเฟกต์นี้จะไม่ทำงานซ้อนทับกับเอฟเฟกต์ที่คล้ายคลึงกัน และหากตนติดเอฟเฟกต์ลดพลังหนึ่งอัน หรือไม่ติดเอฟเฟกต์ลดพลัง ความเสียหายที่ได้รับจากศัตรูจะลดลง สามสิบเปอ ซ็นต์ และความเสียหายที่ทำได้จะเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้เมื่อเริ่ม turn จะฟื้นฟู เอช พี ของตน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นเอฟเฟกต์อัตโนมัติเหมือนกันเนาะ สรุปก็คือของเก่าเนี่ยมันลดโอกาส ที่ตัวอิโนสุเกะเนี่ยจะติดเอฟเฟกต์ลดพลังลง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ เปลี่ยนใหม่เป็นลดโอกาส ที่ตนจะติดเอฟเฟกต์ลดพลัง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เพิ่ม หากตนติดเอฟเฟกต์ลดพลัง หนึ่ง อัน หรือ ไม่ติดเอฟเฟกต์ลดพลัง ความเสียหายที่ได้รับจากศัตรูจะลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าติอ่าโดนเบาลง แล้วก็ สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถึกขึ้น แล้วก็ตีแรงขึ้น ในกรณีที่ติดเอฟเฟกต์ลดพลัง หนึ่ง อันหรือไม่ติด แต่ไม่แน่ใจว่าถ้าอิโนสุเกะมันติดเอฟเฟกต์ลดพลัง สอง อันขึ้นไปเนี่ย เอฟเฟกต์ลดความเสียหายกับเพิ่มความเสียหายเนี่ยจะมีผลหรือเปล่า อันนี้ก็ยังไม่แน่ใจเนาะ อาจจะต้องรอปรับแล้วก็ไป test กัน อ่ะต่อมาอิโนสุเกะธาตุลม ธาตุลมเนี่ยเป็นสี่ดาวเนาะ เปลี่ยนค่าตัวเลขนะครับ skill ที่สาม เพิ่มความเสียหายขึ้น ประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ อ่ะต่อมาแกเราธาตุลมนะครับ skill ที่ปรับเป็น skill หนึ่ง เปลี่ยนค่าตัวเลขของเก่ามีโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนใหม่เป็นมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะปลดเอฟเฟกต์เสริมพลังของเป้าหมายหนึ่งอัน แกเรามืด skill ที่ปรับ skill หนึ่งเหมือนกัน เปลี่ยนค่าตัวเลขเหมือนกันนะครับ ของเก่ามีโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนใหม่เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันเนาะ ที่จะเพิ่มระยะเวลาเอฟเฟกต์ลดพลังบนตัวเป้าหมายขึ้นหนึ่ง turn อ่ะก็แค่นี้เลยนะแกเรา ต่อไปจอมมารสตาวุธธาตุไฟนะพี่คาร์ลอสของเรา skill ที่ปรับเป็น skill ติดตัว เพิ่มเอฟเฟกต์ หากศัตรูหรือพรรคพวกตายจะปลดเอฟเฟกต์อัมพาต ที่ตัวเองมี ก็คือน่าจะได้เล่นแน่ๆ ปลดเอฟเฟกต์อัมพาต stun เอ่อ freeze หลับ น่าจะเด้งขึ้นมาได้เล่น แต่เอฟเฟกต์ debuff อื่นๆก็น่าจะยังแสดงผลอยู่เนาะ ต่อไปราชินี ทะเลทรายธาตุน้ำจินน้ำของเรานั่นเอง skill ที่ปรับเป็น skill ที่สามนะครับ เปลี่ยนค่าตัวเลข เพิ่มเกจโจมตีของพรรคพวกทุกตัวของเก่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนใหม่เป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ปริมาณของเกราะที่มอบให้พรรคพวกเพิ่มขึ้นประมาณ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อไปราชินีทะเลทรายธาตุลม skill ที่ปรับ skill สามเหมือนกัน เปลี่ยนเอฟเฟกต์ของเก่าเนี่ย reset เกจโจมตีของศัตรูเป้าหมาย และเพิ่มเวลา cooldown skill ขึ้นหนึ่ง turn เปลี่ยนใหม่เป็น reset เกจโจมตีของศัตรูเป้าหมาย และทำให้เหม่อลอยเป็นเวลาหนึ่ง turn ก็เปลี่ยนจาก รี cooldown หนึ่ง turn เป็น ปิด passive หนึ่ง turn ต่อมา Shadow Caster ธาตุลมนะครับ สกิลที่ปรับเป็นสกิลที่สาม เปลี่ยนค่าตัวเลข ปลดเอฟเฟกต์เสริมพลังทั้งหมดของศัตรูทุกตัวยกเว้นบอส พร้อมสุ่มไล่เอฟเฟกต์ของเก่าเนี่ยมัน หนึ่งถึงสอง อย่าง เปลี่ยนใหม่เป็น หนึ่งถึงสาม อย่าง เวลา สอง turn ระหว่างลดพลังป้องกัน ลดความเร็วในการโจมตี หรือเพิ่มโอกาสในการโจมตีฉลับ Fairy King ไฟ สกิลที่ปรับเป็นสกิลที่สาม เปลี่ยนค่าตัวเลข สร้างความเสียหายอย่างรุนแรงใส่เป้าหมาย และสร้างเกราะเท่ากับของเก่าเนี่ยเขาจะสร้างเกราะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เปลี่ยนใหม่เป็นสร้างเกราะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของความเสียหายที่ทำได้ ก็เกราะน่าจะแข็งมากคราวนี้ ต่อไป Fairy King ธาตุลม สกิลที่ปรับเป็นสกิลที่สาม เปลี่ยนเอฟเฟกต์ สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นตามพลังโจมตี เปลี่ยนใหม่เป็นตาม เอช พี สูงสุด และพลังโจมตีของตัวเองนะครับ อ่ะ เราไปดูสาวน้อยเวทมนต์ธาตุลมกันบ้าง ล่มลม สกิลที่สาม เปลี่ยนค่าตัวเลข เพิ่มเกจโจมตีของพวกพวก ทุกตัวของเก่าเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนใหม่เป็นเพิ่มเกจโจมตีของพวกพวกทุกตัว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็น่าจะเร่งได้แบบ โอ้โห เข้า turn ได้ทุกตัวนะ รอบนี้ อ่ะ ตัวต่อไป อีฟิตธาตุไฟนะ สกิลที่ปรับเป็นสกิลที่สาม เปลี่ยนค่าตัวเลข สร้างความเสียหายใส่ศัตรูที่มีเอฟเฟกต์ลดพลังเพิ่มขึ้นของเก่าเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนใหม่เป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็แรงขึ้น ต่อมาเป็นผู้บุกเบิกธาตุลม นกแก้วลมหรือคุยลมนั่นเอง เปลี่ยนค่าตัวเลขและลบเอฟเฟกต์ หลังโจมตีเป้าหมาย ความเสียหายที่ทำใส่ศัตรูตัวอื่นจะเพิ่มขึ้นของเก่าเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะเพิ่มขึ้นเป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ลบเอฟเฟกต์ เพิ่มความเสียหายที่ทำใส่ศัตรูตัวอื่น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หากกำจัดเป้าหมายได้ในการโจมตีครั้งแรก ก็คือตัดเอฟเฟกต์ตรงนี้ออกไปเลย โดยไม่ต้องมีเงื่อนไขในการทำ damage อ่ะ ต่อมาผู้บุกเบิกธาตุแสง เปลี่ยนเอฟเฟกต์นะครับ สกิลที่สาม ของเก่าเนี่ย เมื่อสกิลนี้อยู่ในช่วงเวลา cooldown ความเสียหายที่พรรคพวกทั้งหมดได้รับจะลดลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยกเว้นตัวเอง เปลี่ยนใหม่เป็นเมื่อสกิลนี้อยู่ในช่วงเวลา cooldown ความเสียหายที่พรรคพวกทุกตัวรวมทั้งตนเองได้รับจะลดลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือตัวเองก็จะถึกขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ อัศวินมังกรธาตุแสง ดี เค แสงครับ สกิลที่ปรับเป็นสกิลติดตัว เปลี่ยนค่าตัวเลขของเก่ามีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนใหม่เป็นมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะโจมตีโต้กลับเมื่อถูกโจมตีนะครับ ก็น่าจะเท่ากับ ดี เค ไฟและ passive ในการสวนกลับ ก็ถือว่าดีขึ้น อ่ะ ต่อมาเจ้าฮาร์ปมนตาธาตุแสงหรือพินแสงนั่นเอง สกิลที่ปรับเป็นสกิลติดตัว เปลี่ยนค่าตัวเลข ทุกๆ turn จะสุ่มปลดเอฟเฟกต์เสริมพลังของศัตรูหนึ่งอย่าง หากปลดสำเร็จจะลดเกจโจมตีของศัตรูตัวนั้นของเก่าเนี่ยเขาจะลดเกจ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เปลี่ยนใหม่เป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าลดไปเยอะเหมือนกันเนาะ ต่อมาพาลาดินธาตุมืด skill ที่ปรับเป็น skill ติดตัว เปลี่ยนค่าตัวเลข ระหว่างที่มีเกราะอยู่เนี่ย ปริมาณความเสียหายที่ทำใส่ศัตรูจะเพิ่มขึ้นของเก่าเนี่ย มัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เปลี่ยนใหม่เป็นปริมาณความเสียหายที่ทำใส่ศัตรูจะเพิ่มขึ้นเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็แรงขึ้น ต่อมานักพจน์เต๋าธาตุน้ำ skill ที่ปรับเป็น skill ที่สาม เพิ่มเอฟเฟกต์นะครับ หลังโจมตีจะเพิ่มเกจโจมตีให้พรรคพวกทุกตัว สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อไปนักพจน์เต๋าธาตุน้ำและมืด skill ที่ปรับจะเป็น skill ที่สอง เปลี่ยนค่าตัวเลขเหมือนกัน ของเก่าเนี่ยมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนใหม่เป็น มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะลดความเร็วในการโจมตีของเป้าหมายลงเป็นเวลาสอง turn ต่อไปนักพจน์เต๋าธาตุไฟ ลม แสง skill ที่ปรับจะเป็น skill ที่สอง เปลี่ยนค่าตัวเลขนะครับ มีโอกาสของเก่าเนี่ยมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนใหม่เป็น มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะลดเกจโจมตีของศัตรูลง อ่ะ ไปดูเงือกกันบ้าง เงือกแสง skill ที่ปรับ อ่า เป็น skill ติดตัว เพิ่มเอฟเฟกต์นะครับ ความเสียหายที่ได้รับจากศัตรูจะลดลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถึกขึ้นแล้วนะ เงือกแสง ต่อไปเงือกมืด skill ที่ปรับเป็น skill ที่สาม เปลี่ยนค่าตัวเลข ลดเวลา cooldown ของ skill ลงหนึ่ง turn นะครับ จากหกเหลือห้า ก็น่าจะกดแบบ buff ได้ถี่ขึ้น ต่อไปอสูรนักวางระเบิด ทุกธาตุ skill ที่ปรับจะเป็น skill หนึ่ง เปลี่ยนเอฟเฟกต์ของเก่าเนี่ยความเสียหายจะเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อจำนวนเอฟเฟกต์ลดพลังที่ศัตรูมี เปลี่ยนใหม่เป็นการโจมตีครั้งสุดท้ายมีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะติดตั้งระเบิดที่จะทำงานอีกสอง turn ก็คือแบบสมชื่อเลยนะ นักวางระเบิด อสูรนักวางระเบิดนะครับ ต่อไปเรายังอยู่ที่อสูรนักวางระเบิดอยู่เนาะ ธาตุน้ำลมแสง skill ที่ปรับจะเป็น skill ที่สอง เปลี่ยนค่าตัวเลข เกจโจมตีของตนจะเพิ่มขึ้นของเก่าเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนใหม่เป็นเกจโจมตีจะเพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อระเบิดแต่ละอันที่ติดตั้งบนหัวศัตรู โอ้ก็คือแบบนักวางระเบิดของแท้ <laughs> อ่ะต่อมาอสูรนักวางระเบิดเหมือนกันเนาะธาตุไฟธาตุมืด เปลี่ยนค่าตัวเลขนะครับ เป็น skill ที่สอง มีโอกาสของเก่าเนี่ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นมีโอกาส สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะสร้างความเสียหายต่อเนื่องเป็นเวลาสอง turn อ่ะที่เหลือก็จะเป็นเปลี่ยน lead ของ monster ที่น่าสนใจเนี่ย มีหนึ่งตัวแน่ๆ เราไปดูมังกรนักรบธาตุลมกัน เปลี่ยน skill ผู้นำใหม่นะครับ ของเก่าเนี่ย เพิ่ม เอช พี ใน arena ให้ monster ในทีม สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนใหม่เป็นเพิ่มความเร็วโจมตีใน arena ให้ monster ทั้งทีม สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็เราได้ lead สามสิบสามธาตุลมตัวใหม่มาอีกหนึ่งตัวแล้วนะ <laughs> โอ้โห สุดยอดจริง ต่อไปมังกรนักรบธาตุแสงเปลี่ยน skill ผู้นำเหมือนกัน ของเก่าเนี่ย เพิ่มความต้านทานใน arena ให้ monster ในทีม ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เปลี่ยนใหม่เป็นเพิ่ม เอช พี ใน arena ให้ monster ในทีม สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เป็น lead เลือด สี่สิบสี่ เพิ่มมาอีกหนึ่งตัว ทำให้ทีมแบบ โอ้โห เป็นนักกล้าม อืม lead เลือด สี่สิบสี่ ต่อไปเป็นเปลี่ยน เอฟเฟกต์ปลุกพลังของ monster บางตัวเนาะ อ่า เอฟ อ่า monster ที่เปลี่ยนเนี่ยจะเป็นทันจิโร่ธาตุลมนะครับ เอฟเฟกต์ปลุกพลังเนี่ยของเก่ามันเพิ่มความแม่นยำ เปลี่ยนเป็นเพิ่มอัตรา critical สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ของเก่าเพิ่มความแม่นยำ ยี่สิบห้า เปลี่ยนใหม่เป็นเพิ่ม cri สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าน่าจะทำ rune ได้ง่ายขึ้นแหละหลังจากนี้ อ่ะโอเคก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ balance patch รอบนี้ เป็นยังไงกันบ้าง ถูกใจหรือไม่ถูกใจยังไงก็ลองคอมเมนต์มาคุยกัน ส่วนถ้าใครอยากจะอ่านเองเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ลองเข้าไปอ่านกันดูเนาะ และถ้าหากมีข้อมูลตกหล่นผิดพลาดประการใด ผมขออภัยด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ